สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม เพื่อนๆใครที่สนใจนะครับ ตามหาพ่อพันธุ์อยู่ครับ พ่อพันธุ์แพะสุดหล่อ ถ้าสนใจก็มาทางนี้ครับ เรามีแพะพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์ให้เลือกครับ ก็มีตัวนี้ครับ ราคาไม่แรงสามารถจับต้องได้ มาดูอัณฑะครับ อัณฑะก็เสมอกัน เป็นพันธุ์บอลูกผสมนะครับ พันธุ์บอลูกผสม ราคาจับต้องได้ครับ ถ้าสนใจก็สามารถทักมาหาเราได้ครับ ที่ชีลองฟาร์มนะครับ จังหวัดชัยภูมิ เรามาดูด้านท้ายครับ ท้ายสวยครับ อัณฑะสวย ไข่เสมอกัน ตัวสีขาวหัวสีน้ำตาล นี่แหละครับ เรียกว่าแพะพันธุ์บอลูกผสมครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่อายุประมาณ 9 เดือนครับ 9 เดือน อีกไม่กี่เดือนก็สามารถผสมพันธุ์ได้ครับ ใครสนใจก็สามารถทักมาหาเราได้ที่ชีลองฟาร์มครับ ราคาไม่แรงครับ สวัสดีครับ